พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมโรมบทที่ 15 ข้อที่ 13 บันทึกว่า ขอพระเจ้าแห่งความหวัง ทรงโปรดให้ท่านบริบูรณ์ด้วยความชื่นชมยินดี และสันติสุขในความเชื่อ เพื่อท่านจะได้เปี่ยมด้วยความหวัง โดยฤทธิเดชแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ ข้อคิดจากพระวจนะ ฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ 1. ทำให้เราบริบูรณ์ด้วยความชื่นชมยินดีจนความทุกข์โศกเศร้าไม่มีที่แทรกเข้ามาได้ 2. ทำให้เรามีสันติสุขในความเชื่อ ความเชื่อไม่สั่นไหว ความเชื่อไม่สั่นคลอน 3. ทำให้ชีวิตเปี่ยมด้วยความหวัง ไม่สิ้นหวัง ไม่ท้อใจง่าย ไม่หมดกำลังใจ ถ้าเราขาดความชื่นชมยินดี หรือมีความลังเลในความเชื่อ รวมไปถึงขาดความหวังแสดงว่าเราขาดการเชื่อมโยงกับพระวิญญาณบริสุทธิ์ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ